สวัสดีครับ ชยพลช้างน้อยเมืองไทยครับ ตอนนี้เรามาถึงนี่แล้วครับผมสวรรค์บ้านนา สวรรค์บ้านนาฟาร์มครับ อ่าเนี่ยครับ วิวสวยๆครับต่อไปเรา เราจะทำร้านกาแฟครับ
ว่าตัวอะไร
ไม่ใช่จะแล้วครับทำแล้วครับผมแต่แต่แต่เรารอรอว่าถ้ามาได้ครับถ้ามาเที่ยวกันได้นะครับ ที่นี่ครับ ที่นี่สวยมากครับผม อ่า นี่เป็น ทีมงานสวรรค์บ้านนาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับใบตั้นสวัสดีครับชื่อน้องใบตั้นครับ พี่ใบตั้นแก่กว่าชยพลเรา
สองเดือน
สองเดือนครับผมเราจะโตไปพร้อมกันครับกับใบตั้น
น้องชยพลพี่ใบตั้นใช่ปะ
อ่า
ใช่
อันนี้สวรรค์บ้านนาครับอันนี้สวรรค์บ้านนาเป็นเจ้าของสวรรค์บ้านนาครับแล้วก็เนี่ยครับ
ไม่ใช่ ไหน
เป็น
ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไร
เป็นเจ้าของชยพลเนี่ยครับ
เขาเรียกว่า
พามาเที่ยวครับผม
ช้าง อุ้ยอะไรเนี่ยงวง
ไม่ใช่จ้า
นี่ครับอ่าเราก็จะมีควายอยู่รอบ
ช้างอย่างนี้อ่ะ เนี่ยเนี่ยกับงวงช้างเนี่ย
ช่วงแรกๆนะครับมีควายมีวัว
ขำ เนี่ยใส่งวงช้าง
มีม้านะครับแล้วก็มีสนามขี่ม้าเล่นนะครับสนามขี่ม้าเล่น
อันนี้งวงช้างน้อยใช่ไหม อันนี้
อ่าถ้าท่านที่ชอบขี่ม้านะอย่างอย่างที่ผมมีนะครับที่บ้านนะ
ม้าไม่โดนอะไรหรอกลูกมัน ไหนหมายถึงว่าตรงไหนมันไม่โดนอะไรหรอก
ก็เอามาขี่ที่นี่แหละครับ
มันขึ้น
หรือว่านู่นนู่นเลยครับจะขี่ขึ้นไปไหว้พระบนเขานู่นนะครับ นู่นครับ ขี่ไปขึ้นไปไหว้พระบนเขานู่นก็ได้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปเองครับ
ไปตั้นไปตั้นไปตั้นเห็นยูทูบเบอร์ว่ายูทูบเบอร์คนเดียว
ถ้าท่านบอกว่ามาจาก มาจาก YouTube
เรียนนี่
ของผมครับ
ฮะ
ก็มาจาก YouTube ของชยพลนะครับ
ช้างเนี่ยเนี่ยนี่ช้างนี่ยูทูบเบอร์
มาจากช่องชยพลก็เดี๋ยวเรา <coughs> ให้การต้อนรับเป็นพิเศษครับผมถือว่าเป็นแฟนคลับของชยพลเนาะ
พูดสิพูดสิ
มาก็เดี๋ยวพาขึ้นนะครับ
พูดก่อน
พาขึ้น ชมธรรมชาติข้างบนนะครับก็ขี่มาจากคอกเรานะครับเนี่ย
ตั้นจับจังจับจังจับช้างยังจับแล้ว
ออกทางนี้ครับ เลาะเข้าไปวนวนนู่นครับ
นี่ตั้น จับหางยังจับดิลองจับดินี่
ขึ้นไปครับข้างบนมีพระนะครับองค์พระ
เนี่ยจับได้สบายสบายเลยเนี่ย
องค์พระผู้ใหญ่ แล้วเราก็มีครัวครับ อ๋อแต่แต่เดี๋ยวครัวเราย้ายไปข้างหน้าครับย้ายไปตรงนู้นนะครับ พร้อมกับร้านกาแฟ
นี่เห็นขนมันปะ
ถ้า
เห็นขนมันปะเนี่ย
ไดโนเสาร์ที่ไหนละช้าง
ไดโนเสาร์ จับจับ
<laughs> ถ้าท่านใด
จับได้
สนใจนะครับแล้วก็ว่างว่างมาหรือว่า
มันเป็นไง จับหางมัน
มันเปิดเปิดบ้านเปิดเมืองแล้วนะฮะก็มาเที่ยวกัน
นี่ นี่ จับหางชายพลบ้างหางจก
นะครับ
จับได้
ปก จับไม่ได้
หางจกบก
ไม่จับหางจกปกนั่นนะ
ก็ปัก ปักหมุดได้เลยครับผมสวรรค์บ้านนาหนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ
ตัวอะไรมาที่บ้านไปตั้นเนี่ย
ตัวอะไรนะ
ตัวอะไรมาที่บ้านไบตันเนี่ย
เขาเรียกตัวอะไรนะ
ตาปูน
เขาเรียกว่าตัวอะไรลูกตาโพนชื่อชยพลแต่ตัวอะไร
แล้วก็นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นคอกม้าครับ มีมีพ่อม้าครับที่นี่มีพ่อม้า
พี่แบมแบมมาแล้ว
เป็นอาราเบียนครับ อาราเบียนสีดำนะครับ ก็เพื่อท่านใดที่เลี้ยงม้าหรือว่าอยากจะได้พ่อม้าผสมนะครับ ได้อยู่ในคอกแนวกลางมุง
พี่หน่อยกลับวันนี้ไงเนี่ย ไปมาแล้วอ๋อไปกลับแล้ว
นะฮะ ท่านก็มานะครับสวัสดีครับอันนี้แบมแบมครับ
ไม่เป็นตาคนมา
เมื่อกี้ก็ผ่านร้านไอ้หนึ่ง
ก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับยามที่ท่านเหนื่อยล้าหรือว่ามาเที่ยว หาชยพลหรือว่าท่านมาเที่ยวที่หุบป่าตาดที่อุทัยนะครับ
คนละแกล้ว
อ่า เนี่ยครับ ตอนนี้เขาก็กินต้นกล้วยครับ อ่าจากคลิป ที่แล้วนะครับ ที่ ไปบังคับขอเข้ามา <laughs> นะครับ ชยพลก็กิน
ตายยัง
ฝึกหัดขึ้นรถนะครับ เพื่ออนาคตเราจะได้ไปแห่ด้วยกันนะครับ
นี่
ก็ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ก็ ท่านใดสนใจนะครับก็ เวลาบ้านเปิดเมืองเปิดแล้วก็ติดต่อเรามาได้ครับมาเที่ยวหากันนะครับ มาเที่ยวหากันมาเที่ยว ที่นี่ครับสวนบ้านนาฟาร์ม ครับผมคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนครับสั้นๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ ทุกเม้นทุกคนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ